กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีรอบที่2ครับ สวัสดีรอบที่2ด้วยนะฮะสวัสดีท่านนะครับ สวัสดีเจ้าครับสวัสดีเดฟด้วยนะครับสวัสดีคุณพงษ์นะครับสวัสดีชาดีบีนะครับสวัสดีกัลยานะครับ สวัสดีรมชารีครับสวัสดีคุณพีพีนะครับสวัสดีคุณวนัสพลนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคุณพระรองนะครับ คู่แรกวันนี้พีทีประจวบเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับคู่2ลำปางเจอสุโขทัยเวลา6โมงคู่3ทรูแบงคอกนะครับเจอราชบุรีนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าใครชนะขึ้นจ่าฝูงนะครับ เสมอไม่พอนะครับ เสมอไม่ดีพอที่จะแซงทางด้าน ชลบุรี FC ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้นะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับไม่ว่าทีมใดทีมหนึ่งเท่านั้นนะฮะ นะครับแล้วก็คู่1ทุ่มครับหนองบัวพิชยา FC เปิดบ้านเจอการท่าเรือ FC นะครับ มาดูรายชื่อ PT ประจวบกับ BG กันซะหน่อยนะครับกำลังจะลงสนามตอน5:30นะครับ PT ประจวบครับ11คนแรกมีแพทริกเตโยนะครับ แพทริกเดโตเตโยไหนล่ะ แพทริกเดโตนะครับเอกนัทคงเกตครับลอสเซมี่คาราบูเอประสิทธิ์จันทุมนะครับแพทริกไรเชลเดนิสวิลานูเอวานะครับอดิศักดิ์หานเทศอภิชาติเดนหมานอาลิซาลิโฟวิชครับณัฐพลมาลาพันธ์และก็ซามูเอลโรซานะครับ ส่วนทีมเยือนครับ ทีมเยือน บีจี ปทุม 11 คนแรกมีสารัตอยู่เย็นครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะฮะ ธีรศิลป์แดงดาเจริญศักดิ์วงกรนะฮะเออร์เนสโตนะครับจักรพันธ์ไพสุวรรณอีราฟานฟานดี้ มีทางด้าน เปาโลคอนราโดนะครับสันติภาพจันง่อมนะฮะกิติพงษ์ภูแถวเชือกแล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ นัดนี้ ไม่มีชื่ออิกซานเลยนะครับน่าจะให้อิกซานพักหรือเปล่าใช่ไหม นะครับไม่มีชื่ออิกซานนะครับตัวสำรองมีทางด้านเดียโก้หลุยซานโต้ นะครับกองหน้า ไม่มีชื่ออิกซานนะครับ ถ้าเรืออยู่คลองเตยครับแต่ถ้ารถนี่อยู่ไหนครับ นะครับเกมเริ่มแล้วนะครับลาเซมี่คาราโบเอครับวางทิ้งมาทางด้านซ้ายเลยครับคั่วไปแล้วครับประจวบคั่วไปแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วดีดลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ แม่เป็นทางด้านแพทริกไรเชลครับ เนี่ย บัสดีใจว่าผมมาแล้ว สวัสดีคุณประดิษฐ์ด้วยนะฮะ ลาดลีนะเลยครับยอดมาลูกนี้ก็ทุบออกไปได้ครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกยังได้อยู่ครับทางด้านขวาครับ ยอดมาลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับซามูเอลโรซา โอ้โห มาเลยครับซามูเอลโรซาครับยิงให้พีทีประจวบขึ้นนำ1-0ครับ โอ้โหครับ 1-0 ครับซาเวลโรซ่าครับนะครับแล้วเปิดมาเสาแรกแล้วได้จริงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวต้องเช็คก่อนครับอย่าเพิ่งเต้นนะจังหวะของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ ดูภาพช้านะครับจังหวะฟรีคิกนะครับฝั่งซ้ายเปิดยัดมาเสาแรกนะครับนี่ครับแล้วมันฉลับมาเข้าทางวรชิตแปรลูกนี้ฉลับผู้เล่นของทางด้าน ประจวบนะครับ นี่ครับไปฉลับอาริสลิโฟวิชครับเข้าประตูไปครับเรียบร้อยครับ1-1ครับมาแล้วฮะ1-1ครับมาแล้วครับ บีจีมาแล้วครับ บีจีมา1-1ครับสวัสดีคุณสุวัจนีนะครับ นะ 1-1 แล้วนะครับ เราจำชื่อเพื่อนๆไม่เคยได้ เอาละครับทางด้านขวาคาราเบ้ทำได้สวยเลยครับ อภิชาติย้อนขึ้นคาราบูเอแต่คาราบูเอยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แซงเลยครับ 2-1 ครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับพีทีประจวบจากลอสเซมี่คาราบูเอ โอ้โห โอ้โหครับลอสเซมี่คาราบูเอครับ ขึ้นมา3คนครับจังหวะสวนกลับของทางด้านพีทีประจวบครับ โอ้ 2-1 ครับ โอ้จังหวะลุยขึ้นมาทางด้านขวาของอภิชาติเดนหมานนะครับ ทางด้านขวาครับ โอ้โหครับเลี้ยงแหวกขึ้นมาด้านขวานะครับนี่ครับดูจังหวะมงเช็ดมาของทางด้านเซเวโรซ่านะครับคาราบูเอแปะให้อภิชาตินะครับเลี้ยงลุยขึ้นมาแล้วย้อนคืนคาราบูเอแตะหนึ่งจังหวะยิงสวนกิติพงษ์ภูเดาเชือกเข้าไปเลยครับ โอ้ 2-1 ครับ เจ้าถิ่นนำอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นฟรีคิกของ BG บ้างครับผู้ตัดสินให้สัญญาณ โอ้ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับแต่ว่าตรงกลางเลยนะครับแล้วยกบาสลูกนี้ได้มงเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห ธีรศิลป์แดงดาครับได้จากฟรีคิกครับโอ้โห โอ้โหครับธีรศิลป์แดงดาครับ2-2ครับโอ้คู่นี้เขาจะยิงอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย โอ้โหครับธีรศิลป์ครับจากจังหวะฟรีคิกนะครับ โอ้โห <laughs> นี่ครับจังหวะฟรีคิกนะครับเป็นทางด้านพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลไม่ล้ำหน้านะครับหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษธีรศิลป์ครับ พุ่งมงย้อนไปเสาไกลนะครับนี่ครับโอ้เฉียบขาดครับลูกนี้ โอ้โห 2-2 ครับ เอาเลยครับ จังหวะนี้ทางด้านขวามาไม่ถึง เจ้าเท่ครับ เจริญศักดิ์วงกรยังได้อยู่ครับบีจี วรชิตย้อนคืนสาครับหยัดขึ้นหน้ามาพิธิวัฒน์ทางด้านขวาพิธิวัฒน์หลบไปสวยเลยครับเลยครับพิธิวัฒน์ทางด้านขวาสันติภาพเติมแล้วพิธิวัฒน์ยังไงพิธิวัฒน์ไม่ให้สันติภาพล้ำไปแล้วย้อนคืนครับสันติภาพ โอ้ต้องย้อนมาเซตกันใหม่ครับอิลฟานสันติภาพอิลฟานอิลฟานยังไงอิลฟานย้อนคืนสันติภาพสันติภาพเลี้ยงย้อนคืนไปกิตติพงษ์ภูแถวเชือกเลยครับ โอ้ ดีนะครับ แล้วคอนราโดวางมาสวยเลยครับทางด้านขวาแล้วได้จิ้งลูกดีครับคานครับโอ้ เจริญศักดิ์วงกรครับ ยกมาสวยเลยครับเปาโลคอนราโด นี่ครับคอนราโดชิปหยอดข้าม แผงหลังมาให้เจริญศักดิ์ครับทางด้านขวาในกรอบเขตโทษยิงยัดเสาแรกเลยข้ามคางไป แล้วจบครึ่งแรกครับคู่พีทีประจวบกับบีจีครับ โอ้ เสมอกันสุดมันเลยครับ2-2 ครับ